สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องอีเขาชาแนลครับผม มื้อนี้ มื้อได้แนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับผม มื้อนี้ ตำบักหุ่งกุ้งเต้นพี่น้อง ตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้อง นัวๆ กุ้งสดๆพี่น้อง เต้นลงๆ นิ่ง <laughs> บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง มีงัวน้อยมานำ <laughs> เอาจังได๋ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนเด้อครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับเนาะ แวะเข้ามากดไลค์กดแชร์มากดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ช่องอีเขาชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันบัดนี้ครับผม โอ้ย ตัวนี้ก็เต้นออก กุ้งสดๆพี่น้อง มาได้มาใหม่ๆครับพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวสะอ่อนครับพี่น้อง มา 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 พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับบัดนี้ เอาหลายใหญ่ห้าง หาข้าวหาน้ำมากินกันเด้อพี่น้อง หิวข้าวแล้ว ข้าวติ๊บหน่อยก็ผม ผักกับผักนอกเด้อพี่น้อง ผักนอก ผักใบบัวบก ผักบุ้งขาวพี่น้อง มีสะเดามานำครับ หิวข้าวแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่งเผ็ดๆกับกุ้ง ตำบักหุ่งนัวน้ำปลาร้าพี่น้อง เนื้อกุ้งสดหวานขนาดเลย ว่าหน่อยมากวดพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง โอ้ย <laughs> ผักกระเดาลวกใหม่ๆพี่น้อง ขมจำล่ำหน่อยผักกระเดา ซดน้ำตำบักหุ่งแซ่บๆ สดกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มา มา มาแซ่บๆ กันเด้อครับผม ผักหนอกหรือใบบัวบกพี่น้อง บ้านไทยบ้านไทยหล่น ตำบักหุ่งบ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง เผ็ดจัดจ้านขนาดนั้น เบิ่งสีเอาเลยพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งอะ ตำบักหุ่ง <laughs> ซดเอาเลยพี่น้อง ผักใบบัวบกเก็บมาใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย กรอบๆ ผักกะเดาอ่อนพอดีกินเนาะ แซ่บสุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย กินข้าวพ่อลุง ลุงเพิ่นมาแวะไฮ่แวะนาพี่น้องเอ้ย กุ้งขนพี่น้อง ลมแฮงๆ พี่น้อง <laughs> เสียงลมพัด กุ้งสดๆ กับเนื้อหวานๆ พี่น้องอะ มาอีกแล้ว แขกบ่ได้รับเชิญพี่น้อง <laughs> แขกบ่ได้รับเชิญ ขอบแคบขอบแคบนี่ดอก งัวน้อยพี่น้อง <laughs> มันอยากเข้ากล้องนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ตำมาหลายคักอีหลีพี่น้อง เต็มถาด สดรสครับ ผักกะเดาขมจำๆ พี่น้องครับ แขกบ่ได้รับเชิญ มาอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง เป็นบัวบกผักหนองกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บคือกันเนาะพี่น้อง เข้ากันพี่น้อง คนใหญ่มาไล่งัวน้อยพี่น้อง <laughs> งัวน้อยกำลังใหญ่ขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย เผ็ดจวดจ๊าดครับพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่ง โอ้ จวดจ๊าดครับพี่น้องเอ้ย แซ่บสุดเท่านั้นพี่น้อง มะเขือเทศล้างปากเลยพี่น้อง ออกหวานๆ เปรี้ยวๆ เซาก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เอา จะคำก่อน แซ่บสุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ไปกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย เผ็ด <laughs> โอ้ อิ่มแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ แซ่บคักพี่น้อง ส้มตำเผ็ดๆ หรือว่าตำบักหุ่ง หรือว่าตำบักกล้วยเตี้ยพี่น้อง กับกุ้งสดๆ เต้นดงเด้งดงเด้งพี่น้อง โอ้ แซ่บเข้ากันคัก กับข้าวเหนียว ผักสดกรอบๆ บรรยากาศนั่งอยู่ฮ่มไม้ลมเย็นๆ พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ต่อน้องไว้เท่านี้นะครับเนาะ ก่อนจากก่อนลาคือเก่าครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับ ร่ำๆ รวยกันสู่ทุกคนครับ สุขภาพแข็งแรงนำครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ